เชิญคุณจิรทัศน์ไกรเดชาและตามด้วยคุณประกอบรัตนพันธ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายจิรทัศน์ไกรเดชาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคเพื่อไทยผมมีเรื่องมาหารือกับท่านประธานผ่านไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคม กรมทางหลวงทางหลวงชนบท ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ที่สัญจรไปมาบนถนนสาย อยุธยาสุพรรณบุรีซึ่งถนนสายนี้เป็นถนนสี่เลนจราจรไม่มีไฟแสงสว่างเพียงพอทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยเฉพาะบริเวณตั้งแต่สี่แยกวรเชษฐ์ถึงแยกสาลีจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่บริเวณวัดสามกอไปถึงอำเภอบางซ้ายซึ่งเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากจึงอยากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจ ติดตั้งไฟส่องแสงสว่าง โดยเฉพาะตั้งแต่ บริเวณวิทยาลัยการอาชีพเสนาซึ่งเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากก็วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตั้งไฟส่องแสงสว่างให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาด้วยครับเรื่องที่สองผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนชาวอำเภอผักไห่บนถนนสายผักไห่ป่าโมกหมายเลขถนน สี่ศูนย์สามหนึ่ง ระยะทางประมาณสิบกว่ากิโลเมตรซึ่งได้เกิดการเสียหายบริเวณกิโลเมตรที่สิบเก้าถึงกิโลเมตรที่ยี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นผิวจราจรได้เกิดการทรุดตัวทำให้พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาในอำเภอป่าโมกและมาที่อำเภอผักไห่ได้รับอันตรายและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งก็วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางหลวงชนบทพระนครศรีอยุธยา เร่งซ่อมแซมแก้ไขให้กับพี่น้องที่สัญจรไปมาบนถนนสายนี้ด้วยครับ เรื่องที่สามผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชาวเสนาชาวผักไห่ที่สัญจรไปมาบนถนนสายเสนาผักไห่นะครับหมายเลขถนนสามสี่ห้าสี่ซึ่งเกิดบริเวณทรุดตัวซึ่งน้ำในลำคลองได้ลดระดับอย่างรวดเร็วทำให้ถนนขาดตอนนี้ได้มีการซ่อมแซมแต่ยังเป็นอ่าวลึกเกรงว่าประชาชนที่สัญจรไปมาจะได้รับความเดือดร้อนก็เรียนท่านประธานผ่านไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งซ่อมแซมขอบคุณครับ
เชิญท่านประกอบ